าข่าวหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์ในทีวีในโลกออนไลน์หรือเหตุการณ์จริงที่ประชาชนคนไทยกําลังได้ประสบและได้รับผลกระทบอยู่หลายๆคนเรียกปรากฏการเช่นนี้ว่าสถานการณ์วิกฤตชาติเกิดมาไม่เคยพบเคยเจออาเกิดมาจนถึงขณะน,นี้แล้วนะอายุ50กว่าแล้วเนี่ยอาก็เพิ่งจะเจอกับรัฐบาลชุดนี้ซึ่งอาก็อยู่ไม่ได้อยู่ไม่ได้มันเดือดร้อนไปหมด เพราะนั้นถ้าเผื่อเราสามารถที่จะร่วมใจเทใจเรารู้ทุกอย่างแล้วคงไม่ต้องอธิบายอะไรมากนะคะเชื่อว่าทุกคนทราบแล้วว่าบ้านเมืองเป็นยังไงประชาชนทุกคนต้องร่วมมือร่วมใจกันค่ะทุ่มเทชีวิตจิตใจช่วยให้รอดพ้นไปให้ได้เมื่อเจอวิกฤตที่หนักเพิ่มขึ้นเรื่อยๆบุคคลหลายกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าเป็นผู้รักชาติทั้งหลายจึงมีวิธีในการแสดงออกถึงความรักชาติในรูปแบบที่แตกต่างกัน แต่มีเหตุผลเดียวกันคือความรักแตกแยกกันเป็นฝักเป็นฝ่ายเป็นเสื้อแดงเสื้อเหลืองอะไรพวกนี้ไม่มันไม่ถูกป้าเองนี่ไม่ได้เป็นเสื้ออะไรทั้งนั้นแต่ว่าป้าเป็นเสื้อของแม่หลวงเรารักแม่หลวงอรักกันมาเสียสละชีวิตเพื่อ,พ,อพระองค์กันได้ พูดแล้วนี่เป็นหนึ่งเสียงของประชาชนคนไทยคนหนึ่งที่แสดงถึงความสุดจะทนจนทนไม่ไหวที่จะต้องออกมาแสดงพลังตามติดทิในรัฐรมนูญท่ามกลางความคิดเห็นที่หลากหลายของคนในสังคมในนแับแรกนะคะเราก็ต้องมองก่อนว่า ทุกคนมีสิทธิ์และพื้นที่ในการแสดงออกความคิดเห็นในสังคมประชาธิไปไตยที่เรากำลังพูดถึงอยู่นะครับแต่ในส่วนตัวเราคิดว่าในฐานะที่เรากำลังเป็นเยาวชนเนี่ยแล้วก็เราเป็นผู้นำนักศึกษาในองค์กรของเราเนี่ยเราก็มองว่าการแสดงออกของแต่ละคนค่อนข้างที่จะมีการแสดงออกที่แตกต่างกันตามความคิดของตัวเองทั้งนี้เรายังคงไม่เห็นว่าไม่มี หน่วยงานไหนหรือสิ่งไหนออกมาซัพพอร์ตความรู้สึกของบุคคลที่ยังไม่แสดงออกความคิดเห็นนะทั้งนี้การไม่แสดงออกความคิดเห็นอย่างตัวในสถาบันการศึกษาเองหรือตัวเยาวชนเองเนี่ยก็ไม่ได้ไหมายความว่าเราไม่ได้รับชาตินะเพียงแต่ว่าวิธีการดําเนินความคิดหรือวิธีการแสดงออกของแต่ละคนเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างกันนะวันนี้ถามในย้อนย้อนถามในทางกลับกันนะครับว่า สิ่งที่เขากําลังออกมาแสดงว่าเขารักชาติเขาพยายามให้เห็นว่าเขาเป็นกลุ่มที่รักชาติเนี่ยณวันนี้มีใครเคยถามมุมของคนที่ยังไม่ได้ออกเสียงหรือยังว่าเขารักชาติหรือเปล่าในมุมนี้เราคิดว่าคงจะต้องมีสักกลุ่มนึงหรือหน่วยงานหนึ่งเนี่ยออกมาแสดงเห็นว่าการที่เราไม่ได้ออกไปแสดงออกไปอยู่ในกลุ่มองค์กรหรือออกไป เป็นกลุ่มม็อบเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้รักชาตินะฮะแต่ว่าเรามีวิธีการรักชาติในแบบของเราณนะตอนนี้เราเป็นเยาวชนเรากําลังจะเป็นกําลังที่ดีของชาติในอนาคตเรากําลังจะรักชาติในแบบที่ใช้ความครีเอทีฟใช้ความรู้ใช้ความสามัคคีที่มีอยู่ในนักศึกษาหรือใช้ความสามัคคีที่อยู่ในองค์กรสําหรับซายนะคะซายว่าถ้าถามความเห็นว่าเหมาะสมไหมใายว่าอาจจะ มันขึ้นอยู่กับมุมมองของแต่ละคนนะคะว่าเขาจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยแต่ว่าถ้าลึกๆแล้วเนี่ยของไยอะาซก็ไม่ได้เห็นด้วยซะทีเดียวกับการที่กลุ่มต่างๆออกมาแสดงออกแบบนี้นะคะในแต่ละกลุ่มก็มีข้อเรียกร้องมีสิ่งที่ตัวเองต้องการในการออกมาเรียกร้องที่แตกต่างกันไปนะคะแต่ว่านอกจากจะเป็นไม่ใช่เฉพาะเสื้อเหลืองเสื้อแดงหรือว่าน้กกาขาวก็ยังมีอีกหลายๆกลุ่มที่เขาออกมาเรียกร้องไม่ว่าจะเป็นพวกเรื่องป่าไม้เรื่องที่ดินเรื่องอะไรที่มัน เป็นสิ่งที่เห็นอยู่ทั่วไปในสังคมเรานะคะซึ่งหนูคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ผิดค่ะที่เขาจะออกมาแสดงความความคิดเห็นในเรื่องนี้เมื่อทุกฝ่ายต่างเห็นตรงกันว่านี่คือปัญหาระดับชาติและทุกคนมีสิทธิที่จะแสดงออกถึงความเห็นด้วยหรือขัดแย้งเพื่อช่วยกันหาทางออกในการแก้ปัญหา ครับคือตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยนะคระสเทสศาสตร์เนี่ยนะฮะก็ได้มีจุดยืนเนี่ยนะเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประโยชน์ของประชาชนมาโดยตามลําดับนะครับภารกิจอันยิ่งใหญ่นะของนิเทศศาสตร์เนี่ยก็นะคือในเรื่องของการสื่อสารนะถ้าหากว่าเราตอนที่เราขึ้นบันไดมาเนี่ยนะครับด้านขวามือเนี่ยนะก็จะมีปณิธานของนิเทศศาสตร์นะซึ่งแต่งโดยคุณนวรัตน์พงไพบูล์ วีซีไรนะฮะซึ่งให้นิเทศศาสตร์เนีเมื่อปี1พ่ิกายน2 5 5 5นะฮะเขาเขียนอยงเงี้ครับว่าเมื่อโลกมืดด้วยอาธรรมคุกคามเข็นสื่อต้องเป็นปากเสียงตะโกนกล้าเมื่อโลกมืดมัวมนด้วยมายาสื่อต้องเป็นดวงตาประชาชนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยภายใต้วิกฤตการในลักษณะแบบนี้นะฮะเหมือนกับบทกวีขอาคุณเวรั์พงไพบุญมาโดยตลอดนะครับว่า ปัจจุบันเนี่ยนะฮะโลกมันมืดนะฮะด้วยสิ่งที่มันไม่ถูกต้องนะมันมาคุกคามมันมาปิดบังดวงตานะไม่ให้ความเป็นจริงเนี่ยเกิดขึ้นในสังคมนะเพราะฉะนั้นในจุดยืนของเราเนี่ยก็คือว่าจะเป็นดวงตาของประชาชนได้อย่างไรนะรเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเองก็มีสื่อนะอยู่จานวนหนึ่งนะครับจะเป็นสื่อเล็กๆ นะครับซึ่งจะทําหน้าที่ในการที่จะเป็นดวงตาให้กับประชาชนนะสะท้อนภาพสิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมอย่างตรงไปตรงมานอกจากสะท้อนภาพแล้วเนี่ยนะครับก็ยังทําหน้าที่ในฐานะที่จะเป็นหาทางออกให้กับประเทศนะตรงนี้เนี่ยก็คือเหมือนกับเทียนนะที่จะส่องทางให้กับประชาชนนะเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาวิกฤตการณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาตรงนี้นะครับ รยากาศหน้าบ้านเมืองเราในปัจจุบันหลายกลุ่มที่ออกมาแสดงตัวว่ารักชาติมีหลายคนมองว่าอยากให้ทุกกลุ่มรวมตัวกันเปรียบเสมือนธนูหลายดอกที่ต้องถูกป้าหมายเดียวกันถามผมว่าจะทํายังไงให้เป็นธนูดอกเดียวผมคงตอบไม่ได้หรอกแต่ผมเชื่อว่าเมื่อถึงเวลาเมื่อถึงสถานการณ์หนึ่งหนึ่งเนี่ยนะฮะที่ทุกกลุ่มทุกฝ่ายเนี่ยนะครับมันมีความรู้สึกตกผลึกร่วมกันจริงๆเมื่อถึงสถานการณ์นั้นเนี่ย ผมเชื่อว่าการรวมตัวกันเป็นหนึ่งเดียวหรือว่าการเอาความรู้สึกร่วมจากประเด็นที่ร่วมกันประเด็นที่เล็กที่สุดแต่ใหญ่ที่สุดเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นเองโดยอัตโนมัติหากความเป็นมาเป็นอยู่และเป็นไปของสังคมไทยในปัจจุบันจะเป็นสิ่งที่ทำให้คนไทยได้เรียนรู้ร่วมกันแบบพัฒนาการแล้วแล้วก็คนไทยควรจะก้าวไป,ปหรือทำอย่างไรกันดี ดังนั้นผมเชื่ออยู่อย่างว่าพลังทั้งหมดเป็นประโยชน์ทั้งสิ้นแล้วก็ที่สําคัญอย่าเพิ่งเกี่ยงกันนะฮะอย่าไปเกี่ยงว่าให้คนนี้ออกก่อนคนนู้นออกก่อนนะคนนี้ทําไมไม่ออกนะให้แต่ละท่านก็ทําหน้าที่ของท่านเลยร่วมกันแล้วก็ออกมานะฮะไม่ต้องไปไม่เราทําในสิ่งที่ถูกต้องก็ทําเลยนะฮะแล้วผมเชื่อว่าทุกอย่างจะเป็นเหมือนเราไปเติมฟางคนละเส้นบนหลังอูดหลังอูดก็คือ ฝ่ายที่ไม่ถูกไม่ต้องนะรัฐบาลเนี่ยถ้าเราเติมฟางคนละเส้นไปเรื่อยๆก็จะมีฟางเส้นสุดท้ายที่อูดทนไม่ได้ก็จะพังไปในที่สุดนะครับการที่สังคมไม่รู้สึกว่าไม่เป็นไรเนี่ยมันทําให้ทุกอย่างมันไม่เป็นไรไงเพราะฉะนั้นถ้าสังคมเนี่ยรู้สึกไม่เป็นไรเนี่ยนี่ต้องตั้งคําถามแล้วว่ามาตรฐานจริยธรรมความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของสังคมเนี่ยมันตกต่ำมาก เราไม่เคยสนใจว่าไอ้ท่านักการเมืองบอกว่าคอลเลคชันแล้วมาแบ่งให้ชาวบ้านชาวบ้านก็เออดีอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้มันแสดงว่าเราตกต่ำมากนะบทบาททางออกการแสดงพลังรักชาติท่ามกลางวิกฤตอันหนักหน่วงจะมีแสงสว่างรำไรให้มองเห็นหรือไม่หนทางสู่ประชาธิปไตยที่แท้จริงเป็นเช่นใดคำตอบอยู่ในใจของประชาชนคนไทยทุกคน